อ้าวสวัสดีครับพี่น้องชาว เอ็ม เอ็ม เอส นะครับ หรือ เอ็ม จี พี นะครับ เอ่อวันนี้จะมาบอกวิธีการโอนเหรียญนะครับจากกระเป๋าอื่นนะครับ เข้ามาในเอ่อ Coinbase นะครับ คือตัวนี้ครับ คือเป็นกับ wallet ใหม่ที่ทาง เอ็ม จี พี เราแนะนำให้ใช้นะครับ ก็เลยจะมาบอกวิธี คิดว่าหลายคนคงรู้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ทำมาไว้เนาะเพื่อสวอยากจะลองดูเอง หลังจากที่ทำไม่ค่อยได้ดูคลิปนี้แล้วน่าน่าจะได้นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปที่ที่ Coinbase เลยครับ แตะเข้ามาที่ Coinbase นะครับ ใครที่ยังไม่สมัครก็คลิปสมัครมีให้ดูแล้วนะครับ มีคนอื่นทำให้ดูแล้ว ผมก็เลยจะทำวิธีการโอนเหรียญจากกระเป๋าอื่นนะครับ เข้ามาสู่กระเป๋า Coinbase รอแป๊บนึงครับกำลังโหลดนานแล้วครับผมไม่ได้ลงคลิปเนาะเปิดมามันจะอยู่หน้านี้นะครับ ถ้าหากกระเป๋า กระเป๋าหนึ่งหรือกระเป๋าสองเราเนี่ย ถ้ากระเป๋าใดมันไม่มีเหรียญมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้ากระเป๋าไหนที่มันมีเหรียญแล้ว เราแตะตรงนี้เพื่อจะดูนะครับ แตะที่ตรง แล้วก็มาแตะตรงนี้ครับ เพื่อจะดูว่าเหรียญในกระเป๋าเรามีหรือยัง เราเคยโอนมาแล้ว มันก็จะอยู่แบบนี้ครับ นี่คือคือเคยโอนเข้ามาแล้วในกระเป๋าหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้ผมจะโอนเข้ากระเป๋าสองนะครับ เพื่อทำให้พี่น้องคนที่ยังไม่เคยทำหรือยังทำไม่ได้ได้ดูกันแบบละเอียดนะครับ ให้เราแตะตรงนี้ก่อนครับ แตะตรงนี้ เพื่อจะเลือกกระเป๋านะครับ ผมจะโอนเข้ากระเป๋าสองผมก็แตะตัวนี้ครับ แตะเลยครับ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งครับ รอให้ตัวเลขตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นเลขสองก่อน เปลี่ยนเป็นเลขสองแล้วครับ พอหลังจากเปลี่ยนเป็นเลขสองแล้วเราแตะตัวนี้ครับ เป็นรูปกระดาษซ้อนกันตรงนี้ครับ แตะเลยครับ มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา ตรงนี้เลยครับโอ้ยไม่ใช่ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ที่อยู่อีทีเรียมนี่เลยครับ มันบางคนว่าเอ้ยมันคนละเชนใช้ได้ครับ เหมือนกันครับโอนเข้ามาแล้วมันจะปรับเปลี่ยนของมันเองนะครับ ให้เราคัดลอกตรงนี้ครับ นี่เลยครับ รูปกระดาษซ้อนกัน แตะปุ๊บโอเคนะครับ เราคัดลอกแล้วมันไปอยู่ที่เอ่อเอ่อในในในบอร์ดนะครับ หรือว่ามันก็ติดติดมือเรามาแล้ว ให้เราไปที่ไปที่ Trust Wallet เลยครับ วันนี้ผมจะโอน เอ็ม Cash นะครับ แตะ Trust Wallet ขึ้นมาครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ Trust Wallet ช่วงนี้ก็ ปัญหาเยอะครับ ก็ ใส่รหัสผ่านนะครับ มาแล้วครับมาที่ Trust Wallet นะครับ ผมจะโอนเหรียญ เอ็ม แคช ใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ แตะเข้าไปเลยครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ แล้วก็แตะตัวนี้ครับ แล้วก็กดวางเลยครับ ที่เราคัดลอกมาแล้วนะครับ กดวางนะครับ จากนั้นก็ใส่ ตรงนี้ครับ ใส่สัก ลองดูเนาะ ร้อย เอ็ม แคช กันแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นก็ แตะตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับ ก่อนโอนก็ ตรวจดูให้ดีนะครับว่าเรามีค่าแก๊สพอไหม แตะตรงนี้ครับ รหัสผ่านครับ โอนเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดู ที่ Coinbase นะครับว่า มันมาหรือยังนะครับ มันจะใช้เวลานานไหมนะครับเดี๋ยวผมสลับหน้าไปที่ Coinbase ครับ แตะขึ้นมาครับ มาแล้วครับเห็นไหมครับ รวดเร็วทันใจไหมครับ ง่ายๆเลยครับพี่น้อง ลองทำกันดูนะครับ อย่ากลัวครับ ต้องกล้าได้กล้าเสีย ถ้าเราทำเป็นแล้วเราเคยแล้วนะ หรือเราทำได้แล้วเราจะเกิดความภูมิใจในตัวเราเองนะครับ เราจะกล้าทุกอย่าง ผมเองก็ลองผิดลองถูก เหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้ ครับ คลิปนี้ก็ ไม่ต้องเยอะเนาะเอาสั้นๆ เอาทีละอย่าง จะได้ละเอียดละเอียดเนาะไม่ต้องปะปนกับอย่างอื่น รอบนี้เอาวิธีการโอนเหรียญเข้านะครับ รอบหน้าค่อยว่ากันว่า วิธีไหนนะครับ โอเคนะครับ ขอให้พี่น้องทุกคน ประสบความสำเร็จเหมือนกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ